สวัสดีค่ะ Popklin ค่ะ รวมมุมเด็ดเช็คอินร้าน Tree Dee Art Cafe ชายทะเลบางพระ ร้านติดริมทะเลวิวสวย เป็นมุมเช็คอินเด็ดๆนะคะ คาเฟ่ริมทะเลนะคะ คาเฟ่ลับแต่ไม่ลับมาก เพราะว่าเรามี GPS นะคะ ก็สามารถเช็ค GPS ไปได้เลย จุดนี้จะเป็นจุดเช็คอินริมทะเลนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าอาร์ตมาก เหมาะสำหรับสายที่ชอบแบบอะไรแบบเป็นศิลปะนะคะ เป็นแบบว่า artist นะคะ แบบว่าติสมากนะ ริมทะเลด้วยนะคะ บรรยากาศแบบว่าสดชื่นมาก แจ่มใสฟ้าเป็นสีฟ้าท้องฟ้า สวยฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง ทีแรกเรามองว่าเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆนะคะ แต่พอเข้าไปข้างในนะคะ จุดถ่ายรูปเช็คอินนะคะ เยอะมาก มันเยอะมาก แล้วมันวางมุมไว้อย่างแบบว่า แบบลงตัวมาก แล้วก็เหมาะเจาะสามารถถ่ายในห้องแอร์ทะลุออกมาด้านนอกนะคะ แบบว่าแบบบรรยากาศแบบอาร์ตมาก แบบวางมุมแบบเหมาะเจาะแบบภาพสวย จะเป็นมุมที่สามารถนั่งชิลริมทะเลได้นะคะ จะมีศาลานะคะศาลานั่งชิมริมทะเล นั่งชิลริมทะเล แล้วก็คนที่แบบว่าขี้ร้อนไม่ชอบเหนียวตัวนะคะ ก็มีห้องแอร์ด้วย ตรงจุดนี้นะคะที่ Popklin ถ่ายรูปอยู่นะคะ ก็เป็นจุดชิลริมทะเลนะคะ เป็นแบบห้องแบบ art นะให้เราแบบว่าไว้เช็คอินนะคะ ซึ่ง Popklin ก็ใช้เวลาในจุดนี้หมดไป 3 ชั่วโมงนะคะ ในร้านนี้นะคะ ใช้เวลาถ่ายภาพไป 3 ชั่วโมง ก็ได้ภาพมาเยอะมากเลยนะคะ จนแบบว่าเราต้องเอามาซอยนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่เบื่อนะคะ สำหรับจุดเช็คอินนี้นะคะ ก็ให้เราโผล่หน้าต่างมานะคะ แล้วก็ถ่ายรูปแบบว่าเหมือนรับลมแบบฟินๆอะไรประมาณนี้นะคะ
อยู่ตรงนี้สาม
สำหรับจุดนี้นะคะเป็นจุดเช็คอินในห้องแอร์นะคะ ที่จะมีแบบศิลปะ แบบด้านหลังเรานะคะ แบบให้เราถ่ายรูปนะคะจะ มีของแบบประดับตกแต่งสวยงามมากฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงโดยเฉพาะโคมไฟนะดูโคมไฟนะโคมไฟแบบว่าสวยมากเลยอะ สำหรับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดตู้คอนเทนเนอร์นะคะในห้องแอร์นะคะซึ่งจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะก็ที่สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วมองไปเห็นแบบวิวริมทะเลนะคะมุมศาลานะคะที่นั่ง รับประทานอาหารนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะมีอาหารหลากหลายอย่างนะคะจะมีทั้งบิงซูไอศครีมนะคะสเต็กแล้วก็ข้าวจานเดียวข้าวอาหารทะเลนะคะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะมีแบบเมนูหลากหลายให้เราได้เลือกชิมเลยนะคะ จุดนี้จะเป็นจุด ที่เรานั่งอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ห้องแอร์นะคะก็จะเป็นแบบนี้จุดมุมเช็คอินเป็นแบบว่าเปลแขวนนะคะสวยๆเก๋ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ Popklin ก็ยังอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ห้องแอร์นะคะก็จะเป็นมุมศิลปะเห็นไหมคะด้านหลังนะคะจะเป็นวิวแบบว่าภาพวาดนะคะก็เนี่ยมองไปนะคะจะเป็นแบบสวยงามนะคะแบบโต๊ะนั่งฟุ้งฟริ้งมากนะคะแล้วก็ เนี่ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์สีขาวนะคะแต่จะมีแบบว่า กรอบกระจกนะคะให้เราได้มองไปข้างนอกนะคะในนี้จะเป็นแบบที่เราเดินออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์นะคะสามารถเปิดได้นะเปิดด้านหลังนะคะสามารถ
ทีนี้นะคะบรรยากาศแบบที่เรายืนอยู่นะคะศาลานะคะ ตรงนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในต่อนะคะ เปิดเข้าไปเจอน้องเกน่าวิ่งนะคะ
ออกไปรับลมชมวิวนะคะ
น้องอะไรก็ไม่รู้
นี่เปิดด้านหลังออกมาก็จะเห็นเงี้ย
น้ำลงน้ำขึ้นก็ไม่รู้นะคะ
จะมีมุมศาลาแล้วก็เห็น
เปิดเข้าไปหาน้องกีได้นะคะ
ร
เป็นห้องแอร์นะคะเนี่ย
ิมทะเลเลยนะคะเห็น
เอาปิดค่ะปิดค่ะ
วิวทะเลสวยงามนะคะ
เจอน้องหมีด้วยเจอน้องหมี
เดินเข้ามาก็จะเจอน้องหมีนะคะเจอน้องหมีเห็นไหมแบบ เนี่ยแล้วก็เป็นกระจกนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะมองแบบออกไปเห็นข้างนอกได้ด้วยตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะที่เป็นแบบริมทะเลนะคะ มาถึงจุดริมทะเลนะคะจุดนี้ Popklin ชอบมากเลยนะคะเพราะว่าได้สัมผัส ทะเลนะคะแล้วก็นี่เท้าเหยียบพื้นทรายนะคะแบบว่ารับลมแบบชิลๆนะคะด้านหลังจะมีเรือด้วยนะคะเรือนะคะ เรือ แบบเหมือนแบบเป็นแบบ อะไรอะ prop นะคะนี่จุดที่เราเดินสนามหญ้านะคะเดินสนามหญ้าเดินลงมานะคะก็จะเห็นร้านครัวมารีนนะคะติดอยู่ติดกันเลยนะคะก็จะมีเรือนะคะมีปลานะเห็นวิวด้านหลังเป็นน้ำทะเลสวยๆอีกแล้ว ซึ่งก็หมดเวลาไปกับจุดนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง สนุกสนานฟินเฟอร์มากเลยนะคะ นี่เป็นจุดแบบว่า พีระมิดนะคะ รูปปั้นนะคะรูปปั้นริมทะเลนะคะ ก็แบบเป็นแท่งศิลาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็เริ่มไปเช็คอินซะหน่อยนะคะ ด้านหลังก็จะติดวิวน้ำ ริมทะเลนะคะ ติดทะเลอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะ แบบแก้วในมือนะคะ ละลายหมดแล้วนะคะ เพราะว่าถ่ายรูปนานมาก จุดนี้นะที่บอกไว้นะคะว่าสามารถเปิดออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นห้องแอร์ได้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ระเบียงสามารถออกมารับลมทะเลได้นะคะ รับลมทะเลแบบไกลๆนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ วิวแบบลมพัดแบบปูดปาดมากเลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเห็นว่า Popklin กำลังแบบตื่นเต้นกับวิวทะเลนะคะสวยงามมากนะคะ อยากออกไปนะคะ อยากออกไปสัมผัสทะเลนะคะ ตรงนี้ก็กลับมาสู่ตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นห้องแอร์ต่อนะคะ ก็ตรงนี้ก็ด้านหลังนะคะจะเป็นที่นั่งแบบว่าใช้แบบถังแบบมาทำอะไรอย่างเงี้ย ก็หันมากับถ่ายรูปกับน้องหมีหน่อยนะคะ ลืมน้องหมีไปได้ยังไง เราต้องถ่ายรูปคู่กับน้องหมีด้วยนะคะ Popklin นะคะก็กลับไปเย่ๆกับตรงนี้ก่อนนะคะ วิวแบบว่าช่องกระจกนะคะ ช่องกระจกที่ถ่ายรูปบอกไปเห็นด้านนอกนะคะเราก็มานั่งนะคะ มานั่งแบบวิวตรงนี้ก่อนนะคะ ถ่ายรูปกับน้องหมีอีกครั้งนะคะ ซึ่งก็กินเวลาไปประมาณอีกครึ่งชั่วโมง ซึ่ง Popklin นะคะจะพลาดจุดมุมศาลานั่งรับประทานอาหารนี้ไปได้ยังไงนะคะ เราต้องกลับไปถ่ายรูปต่อนะคะ ถ่ายรูปกับมุมศาลาดูนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะกำลังจะเดินขึ้นไปแล้วนะคะนี่เดินขึ้นไปแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรียกตากล้องนะคะ ตากล้องนะคะ กลับมาถ่ายมุมตรงนี้นะคะ จะได้เห็น ศาลาที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ สวยงามเพียงใดนะคะ คือโพสท่ากินเวลาไปประมาณ10 นาที คนคะทุกคนเห็นความสวยงามไหมคะนี่เป็นที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ เราจะนั่งชิลๆริมทะเลกัน ในศาลานี้เลยนะคะ แบบว่าจะมีแบบศาลาที่เป็นโต๊ะนั่งรับประทานอาหารนี่แบบว่าหลายซุ้มมากเลยนะคะ ก็นั่งรับประทานอาหารไปแบบชิลๆนะคะ เราก็จะพาเดินไปดูต่อนะคะเห็นไหมคะจะเห็นเป็นแบบว่านี่ศาลาอยู่ด้านหลังนะคะ สวยงามมากนะคะ เขาก็นั่งรับประทานอาหารกันนะคะ แบบหลายกระต๊อบหลายศาลาเลยนะคะ จะเป็นแบบที่นั่งแบบนี้นะคะ ภายนอกนะคะ ด้านนอกก็จะอย่างนี้โปร่งๆชิลๆอย่างนี้นะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลย Popklin นะคะจะนำเสนออีกหนึ่งมุมนะคะ เป็นมุมนี่มุมที่ถ่ายรูปเข้าไปในตัวร้านนะคะ ก็จะเห็นมีชั้นบนด้วยเห็นไหมมันมีชั้นบน มีชั้นบนด้วย บรรยากาศร่มรื่นชุ่มชื่นมากนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้เยอะเป็นสนามหญ้าเขียวมากเลย ซึ่ง Popklin ก็ถ่ายรูปตรงนี้ไปประมาณ 20 นาที ยังมีต่อนะคะ เราก็จะไปดูชั้น 2 นะคะ นี่ชั้นบนในมุมนี้จะถ่ายแบบเห็นตัวแบบตู้คอนเทนเนอร์ห้องแอร์เลยนะ จะมีกระจกเห็นไหมถ่ายแล้วมันจะสวยมากนะคะ แล้วก็มีบันไดวนขึ้นไปนะคะ มันจะเป็นชั้น 2 นะคะ แล้วแบบประดับตกแต่งแบบมีหอยอะหอยมาประดับแบบสวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมแต่ละวันนี้เราก็ไม่ได้เดินขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเราถ่ายรูปแบบในแต่ละจุดแต่ละจุดหมดการ์ดก็เต็มพอดีนะคะ อดเลย ซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าที่แรก Popklin เห็นเป็นร้านเล็กๆนะคะ เราก็นึกว่า จะไม่มีอะไรให้เราถ่ายรูปนะคะพอเข้าไปแล้วนะคะจุดต่างๆนะคะ วางมุมไม่อย่างสวยงามนะถ่ายรูปแล้วมันจะสวยภาพมันสวยนะคะเพราะเขาวางมุมแบบให้มันลงตัวมันถ่ายรูปออกมามันอาร์ตมากเลยนะคะ เนี่ยแล้วมันจะมีวิวแบบริมน้ำทะเลนะคะ มันก็แบบว่ามันสวยอยู่แล้วนะคะ ทะเลนะคะพอถ่ายออกไปเนี่ยท้องฟ้าสีฟ้าแล้วก็มีวิวน้ำทะเลนะคะ มันก็แบบ perfect อะ Popklin ให้เลย10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม Oh my god มันอาร์ตจริงอะไรจริงนะคะสำหรับคาเฟ่ริมทะเลตรงนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Popklin ไว้นะคะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวนะคะ คาเฟ่ต่างๆนะคะ ในแบบต่างจังหวัดบ้างชลบุรีบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบายจ้า